สาวพลอย เฌอมาลย์ถูกพ่นสีสเปรย์ใส่รถหรูแล้วแหละค่ะไลลาบุญยศักดิ์ชื่อเดิมเฌอมาลย์บุญยศักดิ์ค่ะหรือว่าเธอนั้นชื่อเล่นพลอย เฌอมาลย์นั่นเองเธอเป็นนักแสดงหญิงไทยเป็นน้องสาวของดารันบุญยศักดิ์อดีตนักแสดงชื่อดังมีผลงานที่สร้างไว้อย่างมากมายค่ะอย่างเรื่องระบำดวงดาวขุนศึกมาดามดันสามีตีตราและภาพยนตร์เรื่องบุปผาราตรีรักแห่งสยามชั่วฟ้าดินสลายสี่แพร่งและคิดถึงวิทยาค่ะสาวพลอย เฌอมาลย์นั้นเธอเป็นบุตรสาวของพลเรือตรีบุญยศักดิ์แล้วก็ธัญดานินพิรมพี่สาวร่วมบิดามารดาคือดารันบุญยศักดิ์ชื่อเดิมว่าสินิทราค่ะเธอนั้นอยู่ในครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวและได้รับการเลี้ยงดูจากยุพินกฤษณรัตน์ผู้เป็นยายพลอย เฌอมาลย์จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟระยองจังหวัดระยองนั่นเองต่อมาเธอเข้ามาศึกษาในระดับมัธยมต้นที่โรงเรียนโยนออฟอาร์ตกรุงเทพมหานครมัธยมปลายที่โรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจวิทยาลัยลุ่มน้ำปิงปัจจุบันนั้นก็คือวิทยาลัยนอร์เทิร์นนั่นเองที่อยู่จังหวัดตากค่ะในวัยเยาว์เธอนั้นเคยนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกและผลงานของเธอก็มีเป็นที่ตราตรึงอยู่ในใจแฟนคลับอย่างมากมายหลายเรื่องละค่ะและเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเธอได้ให้คำสัมภาษณ์ว่าตัวเธอเองนั้นจะเป็นนักแสดงอิสระอย่างถาวรในปีเดียวกันเธอก็ได้รับบทในละครเรื่องความรักครั้งสุดท้ายถือว่าเป็นละครเรื่องแรกของเธอหลังจากเป็นนักแสดงอิสระค่ะซึ่งออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองสาวพลอย เฌอมาลย์ได้รับให้เป็นเทรนเนอร์กับรายการ The Face Thailand อีกครั้งในซีซั่นสี่ต่อมาเธอได้มีการโพสต์รูปภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวในข้อความว่าขอลาออกใต้คำบรรยายรูปภาพว่าความยุติธรรมไม่มีและเธอก็ได้ปรากฏตัวในรายการครั้งสุดท้ายคือตอนออกอากาศตอนที่สิบนั่นเองค่ะสาวพลอย เฌอมาลย์เธอได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นไลลาบุญยศักดิ์จากความประสงค์ของมารดาและเคยใช้ชื่อดังกล่าวในวงการสักพักแต่ไม่ชอบภายหลังเธอก็ใช้ชื่อการแสดงว่าเฌอมาลย์บุญยศักดิ์นั่นเองค่ะแต่ในส่วนของบัตรประชาชนเธอก็ยังคงใช้ไลลาบุญยศักดิ์ตามเดิมนั่นเองล่าสุดนี้มีเรื่องให้ต้องปวดหัวอีกแล้วค่ะหลังจากถูกมือดีที่มีการใช้สเปรย์ฉีดพ่นรถของสาวพลอยด้วยถ้อยคำหยาบคายมีคำว่าจุดๆๆร่านเลวซึ่งเจ้าตัวก็ยังจับไม่ได้ว่าเป็นฝีมือใครใครเป็นคนทำแม่เรียกได้ว่าแรงมากค่ะ